ค่ะสวัสดีค่ะ ต่อด้วยกิจกรรมเคลื่อนไหวนะคะวันก่อนคุณครูได้สอนเด็กๆเกี่ยวกับ ท่าทางนะคะของสัตว์เลี้ยงบ้าง ของสัตว์ป่าบ้างนะคะ วันนี้คุณครู เราจะมาเล่นการออก ปฏิบัติตามคำสั่งกันนะคะ ถ้าอาจารย์ใหญ่สั่งว่า เด็กๆหัวเราะนะคะเด็กๆก็หัวเราะได้สนุกสนานเลยนะคะเด็กๆกระโดดเด็กๆก็ทำท่ากระโดดนะคะ หรือว่า คอยฟังคำสั่งด้วยกันนะคะ เด็กๆร้องไห้ค่ะ เด็กๆหัวเราะค่ะ เด็กๆกระโดดนะคะ เด็กๆจงทำท่าทาง เลียนแบบ ม้าค่ะม้ากระโดด ร้องไปด้วย เด็กๆจงเดินเป็ดค่ะเป็ด เดินยังไงคะเป็ดร้องยังไงคะ กาบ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  กาบกาบกาบ กาบกาบกาบ เด็กๆจน เรียนท่าทางของไก่ค่ะ ไก่ขันยังไงคะ เอกอีเอกเอกไก่จะใช้ปีกในการ กระพือนะคะ เอ๊ะ เรียนท่าทาง ไก่ค่ะเอกอีเอกเอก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  จงทำท่าทาง ของกบค่ะ กบทำไมคะ กบจะกระโดดกระโดดแล้วก็ร้องเสียงยังไงคะอบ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 นะคะ เด็กๆทำท่ากบนะคะ อบอบอบ อบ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  อบอบอบ อบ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  ลองคิดดูสิคะ ว่าเด็กๆอยากจะทำท่าอะไรอีกไปทดลองทำกันมานะคะ แล้วส่งคลิปมาให้คุณครูดูหน่อยอยากเห็นค่ะ ว่าเด็กๆสนุกสนานแค่ไหนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ